พอดีพอดีมีความ balance พอดีพอดี นะเป็นความธรรมดาที่พิเศษ ชีวิตคู่นะมันต้องเป็นความธรรมดาที่พิเศษ ทำสิ่งธรรมดาแต่ว่าให้มันเสมอต้นเสมอปลาย ใส่ใจ support กันให้มันเสมอต้นเสมอปลายไม่ต้องหวานเจี๊ยบ แต่ก็อย่าให้มันจืดชืดเย็นชา นะคะให้มัน พอดีพอดีเน้นความพอดีพอดี สม่ำเสมอความสม่ำเสมอสำคัญกว่าทุกอย่างสำหรับดิฉันนะความสม่ำเสมอการใส่ใจกัน สม่ำเสมอ การแสดงออก สม่ำเสมอไม่ต้องหวานปี๊ดไม่ต้องหวานปี๊ดที่ไม่ต้องหวานฉ่ำแต่ก็อย่าจืดชืด อย่าให้มันขมขื่น <laughs> ได้ไหม อย่าให้มันจืดชืดขมขื่นให้มันมีความสม่ำเสมอ มันก็จะประคับประคองไปได้ นะความรักมีความเสมอต้นเสมอปลาย ซึ่ง อะไรอะ ซึ่งดิฉันก็พยายามจะให้มันเป็นแบบนั้นนะคะดิฉันก็พยายามที่จะให้มัน ดิฉันก็พยายามที่จะทำให้มันเป็นแบบนั้นนะ ในฐานะที่ถ้ายังมีชีวิตคู่อยู่อะไรอยู่ก็พยายาม นะเราก็ต้องรู้ ความรู้สึกเรา ความรู้สึกคู่ชีวิตเราการให้เกียรติกัน ถ้าแฟนเขาทำเพื่อเรา แฟนเขาทำเพื่อเรา ให้ความสำคัญกับเรา กลับกันมีโอกาสเราก็ต้องทำเพื่อแฟน ให้ความสำคัญกับแฟน นะคะอย่าให้มันเป็นความรักที่มันเหนื่อยอ่ะ ถ้าความรักที่มันเหนื่อยความรักที่ใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกว่าฉันทุ่มเทอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้มันจะเป็นความรักที่มันไปไม่ได้แต่ถ้าเราแบบ take care กัน โอกาสนี้เวลานี้ฉันควรต้อง support เธอฉันก็ support เธอนะ เวลานี้ฉันควรให้ความสำคัญกับเธอฉันก็ให้ความสำคัญกับเธอนะเช่นเดียวกันถ้ามาถึงคราวของเรา วันนี้เป็นถึงโอกาสของฉันนะเธอก็ต้อง support ฉัน ถึงวันที่ถึง เวลาที่เธอต้องให้ความสำคัญกับฉันเธอก็ให้ความสำคัญกับฉันนะอะไรแบบเนี้ยมันก็จะแบบ อยู่กันด้วยกันได้ เฮ้ย โอ้ย อย่าหาว อย่าหาวค่ะ ว่าไงคะ ว่าไงคะชื่ออะไรคะ ว่าไงคะ ว่าไงคะ ว่ายังไงคะ ว่ายังไงคะ ว่ายังไงคะเรียกเราว่ายังไงพูดต่อเลยค่ะ เก่งต่อหน้านะคะถ้าเก่งอ่ะเก่งต่อหน้าด้วย อย่าแบบเก่งเพราะว่ามีอวตารแล้วก็เลยแบบปากหมาได้เลยเพราะว่ามีอวตารไม่เอาค่ะ เก่งต่อหน้านะคะ อย่าแอบใส่ซื่อนะคะคนเขาดูออก คนเขาดูออกค่ะ อยากด่าใครก็ให้มันใจกล้าหน่อยขาสั่นไม่เอา อยากด่าอยากว่าใครว่าเลยว่าได้ด่าได้ไม่ว่าดิฉันน่ะแฟร์ๆให้คนว่าเลยแต่เปิดหน้ามาเลย ได้เลยค่ะ นะคะ นะคะ ดิฉันสามารถต่ำกว่าที่คุณคิดได้อีกนะคะเพียงแต่ว่าดิฉันรักษามารยาทเฉยๆคุณอาจจะคิดว่าอ๋อด่าดิฉันแล้วแบบดิฉันจะต้องแบบยังไง นะคะ กูสามารถต่ำกว่าที่มึงคิดได้อีกค่ะถ้ากูไม่ได้เป็นคนเริ่ม นะคะ <laughs> กูสามารถต่ำกว่าที่มึงคิดได้อีกค่ะถ้ากูไม่ใช่เป็นคนเริ่ม <laughs> นะคะ กู นะคะกูไม่ใช่ดาวพระศุกร์นะคะกูไม่ใช่พจมานแห่งบ้านทรายทอง ด่ากูกูไม่ว่าเลยเปิดหน้ามาเลยขึ้นไลฟ์ก็ได้ ขึ้นไลฟ์เลยขึ้นไลฟ์ไหมคะ ขึ้นไลฟ์ไหม เห็นปะล่ะ <laughs> ใช่ปะล่ะ ไม่ได้ไม่ต้องไปหยุ่มไม่อะไรหรอก ต้องไปหยุ่มไม่อะไรหรอก มีความอย่าไปมีความสุขกับการแบบ ใช้ account อวตารแล้วก็ด่าคนนั้นคนนี้เพื่ออะไรเล่า ชีวิตไม่ได้ดูมีคุณค่าเพราะการทำแบบนั้นนะ ชีวิตหล่อนมันไม่ได้ดูมีคุณค่าขึ้นมาเพราะการที่หล่อนทำแบบนั้นนะ <laughs> ขอ F เสื้อคุณแพรรี่ดิฉันก็ F มาจาก TikTok ดิฉันก็ F มาจาก TikTok ดิฉันก็ F มาจาก TikTok ค่ะจัดเลยดิฉันก็ F มาจาก TikTok <laughs> สวัสดีคุณแพรรี่จากมาเลเซีย ไอ้ตามันขึ้นไปอะไรฝนไม่ตกก็ลูก
ไม่ตกแล้วนะ
เขาไม่ได้ให้อาหารปลาอย่างเนี่ย
ไม่รู้
ให้อาหารปลาหรือยังนะพ่อให้อาหารปลาหรือยัง
ยังไม่เห็นพ่อเลย
ไม่เราไม่ได้ว่ามันก่อนนะอยู่ดีมันมาพิมพ์ <laughs> มันอยู่ดีๆมาพิมพ์เรียกเรามาเรียกจิกเรามันไม่ได้นะคนเราอะมาเรียกจิกกันยังไงรู้จักกันเนอะสนิทกันขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เอาค่ะ มาเรียกจิกกันทำไมอ่ะ <laughs> แพรไม่ได้เป็นคนเริ่มนะคะแพรนั่งอยู่ดีๆแพรก็นั่งเปของแพรอยู่ดีๆเมาส์มอยกับแฟนคลับอยู่ดีๆนะคะมาด่าแพรทำไม ตุ๊กตาที่บ้าน ตุ๊กตาที่บ้านสวยทุกตัวจะจัดไว้ที่ไหนเอาไว้ในคาเฟ่หมดเลยค่ะจะทำเป็นตู้โชว์ตู้ใหญ่ๆแล้วก็จะเอาตุ๊กตาเป็นผนังค่ะใส่กระจกอย่างดี ติดกระจกใส่กุญแจอย่างดีค่ะเอาไว้ที่คาเฟ่ให้คนที่มาคาเฟ่ถ่ายรูปถ่ายอะไร ถ่ายรูปถ่ายอะไรใดๆไป คงไม่ได้เอาไว้ในบ้านเพราะว่าไม่ได้โชว์ใครค่ะถ้าทำคาเฟ่บ้านก็ไม่ได้เปิด ก็ต้องเอาไว้ที่คาเฟ่โชว์ไปอะไรไปแต่ก็ต้องใส่กุญแจล็อกอะไรอย่างดีเดี๋ยวทำเป็นแบบตู้ยาวแล้วก็ ล็อกกุญแจ ไม่งั้นหายหมดค่ะ ไม่งั้นหายหมด แต่มันเป็นไอ้นี่นะคะทุกคนมันเป็นโปรเจกต์อนาคตนะ มันเป็นโปรเจกต์อนาคตพูดก่อนนะคะว่าเรื่องคาเฟ่หรือเรื่องอะไรอ่ะ มันเป็นโปรเจกต์ของอนาคตซึ่งดิฉันก็ยังไม่มั่นใจดิฉันรับปากไม่ได้ ว่าดิฉันจะเหลือเงิน ให้ตั้งหรือเปล่าเพราะว่า กลับบ้านเนี่ยดิฉันก็คงน่าจะเจ็บหนักอยู่กว่ามันจะอยู่ได้นะเฉพาะแค่ตัวบ้านเนี่ยมันก็น่าจะเจ็บหนักอยู่ แล้วก็ยังมีโรงงานอีกก็อาจจะแบบ ปีหน้าอาจจะได้แค่โรงงานก่อนน่ะ ดูทรงแล้วนะ ก็ต้องค่อยๆไปแล้วก็อีกปีหนึ่งก็ค่อยไปทำคาเฟ่ ทำงานไปหาตังไปใช่ไหมน้ำฝน น้ำฝนเดี๋ยวดูนะเดี๋ยววันที่ 24วันที่24อะไรยังไงถ้าไม่ติดเดี๋ยวพี่ทักหา พาน้ำฝนไปคาเฟ่ดีกว่าเดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนวันที่24วันที่24ไม่ได้ติดอะไร ใช่ค่อยๆไปเราอย่า ไปกดดันตัวเองสิ อ้าวน้ำฝนหัวเราะ <laughs> เอาก็บอกอยู่ที่13 24ไม่ใช่เหรอ23 24จบ แต่เวลา มาพัทยาครับไปทำไมพัทยาไม่เอา พัทยาคนเยอะมันวุ่นวายอ่ะ พัทยามันเหมาะสำหรับคนชอบแสงสีเสียงอ่ะ แสงสีเสียงอ่ะแล้วเราไปยังไงเราก็ไปเข้าอีก ดิฉันไม่เข้าสถานบันเทิงอ่ะ ไปดูทะเลงั้นเหรอ ไปดูทะเลดูวิวอ่ะ ก็ได้ แต่ถ้าไปก็ต้องเตรียมตังไปเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าอาหารการกินก็ค่อนข้างหนักอยู่ <laughs> เคยไปคาเฟ่ที่พัทยาฉ่ำอยู่นะ ต้องเตรียมตังไปนะต้องมีตังนะถ้าคิดจะไปเที่ยวพัทยาถ้าคิดจะไปพัทยาไปบางแสนยังพอประหยัดงบอีกสักหน่อยนึงอยู่นะ <laughs> ไปบางแสนแล้วก็เอาเก้าอี้อันเนี้ยไปนั่ง แต่ว่าเดี๋ยวหมดทุเรียนแล้วก็เดี๋ยวจะแบบจะ feel แบบ จะแบบเอา feel แบบตอนเป็นพระกลับมาแล้ว เดี๋ยวจะไปซื้อ เก้าอี้แคมปิ้ง 2-3 ตัวใส่หลังรถไว้แล้วก็ไปกับไอ้ตะนี่แหละ ไอ้ตะมันเป็นลูกที่รู้ใจ ก็ไปเขาใหญ่ ไปอะไรนี่แหละนั่งเอาผาดไปบางว่างๆก็ไป นั่งเอาผาดไปไปนั่งกินลมชมวิว นะคะ ไปแบบที่เราแบบไปเอาวิวแล้วเราเอาของกินไปอะไรไปเองอะประหยัดค่ะ ประหยัด เราซื้อของกินเองอะไรกินเองอย่างเงี้ยใส่รถไปประหยัด ที่นั่งที่อะไรที่มันเป็นไปที่สาธารณะที่เขาเปิดให้เราแบบสามารถแบบ ไปนั่งเล่นได้อะไรได้อย่างเงี้ยเหมือนไปเขาใหญ่ที่ฉันชอบไปเอากองเก้าอี้ไปแล้วก็นั่งของเราไป กินลมชมวิวไลฟ์สดไปอะไรไปนู่นนี่นั่น แล้วน้องฟอร์ดไม่ไปด้วยไปก็ถ้าเขาอยู่ก็ไป ก็ถ้าเขาอยู่ก็ไปเดี๋ยวเนี้ยไปที่ว่าไปน่านก็จะไปอยู่แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่า จะประมาณวันไหนหมดหน้าทุเรียนก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็หมดหน้าทุเรียนพักสักอาทิตย์นึงหลังขายทุเรียนนี่แหละก็จะเที่ยวบ้างแหละ ก็เดี๋ยวจะดูถ้าหยุดตรงกับแฟนอะไรอย่างนี้ก็จะไปน่านไปอะไรเงี้ยขึ้นเหนือไปค่อยๆไป ค่อยๆไปเราขับรถเองเราก็ไปอะไรอย่างนี้ ขับรถไป สวัสดีค่ะบ้านใหญ่โตมากเลยยังไม่เสร็จเลยค่ะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะมีรถของตัวเองก็ไปกันเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆขับรถไปค่อยๆไป ดูซิมันแมลงกินใบเปล่า ไม่เอาอาหารให้ปลาหามึงไปเอาอาหารให้ปลาไป
เอาให้แล้ว
เพราะว่าพ่อเขาไม่ได้มาแม่ก็ไม่ได้มา
ผมเพิ่งเอาให้ไปเมื่อกี้เอง
ฮะ
เพิ่งเอาให้ไปเมื่อกี้เอง ไม่เห็นตอนนี้ต้องดูกลางคืนแต่มันไม่มีรอยกินนะ
ถ้าไม่มีรอยก็ไม่ต้องฉีด
ใบใหม่ไม่มีรอย
ดีแล้วที่ไม่มีเพราะว่าถ้ามีรอยก็จะ ต้องฉีดเซฟวิน แต่เซฟวินเอาอยู่จริงนะทุกคนเซฟวิน พูดเหนือได้กระเจ้าน้องแพรรี่ได้เจ้าอู้ได้อู้ได้ อู้ได้นิดหน่อยเจ้า ขับรถไปเรื่อยๆแล้วก็แวะกิน ค่ะ อยากให้ไปเที่ยว อะไร
น้ำก็ไม่อาบ
เป็นโฟร์แมน
อาบน้ำ
เองเลยเก่งมากไม่ได้ค่ะจะไปเป็นโฟร์แมนเองได้ไงเราไม่ได้มีความรู้ เราไม่ได้มีความรู้ค่ะไม่เป็นเองไม่ได้ อันนี้แค่แบบฝนมันตกแล้วก็มาแล้วก็เลยแบบขี้เกียจยังขี้เกียจกลับบ้านไงเพราะว่าปกติช่วงนี้จะต้องมาอยู่บ้านใหม่ทุกวันช่วงประมาณเนี่ย 5:30 deadline ของดิฉันเลยถ้าดิฉันอยู่บ้านก็ 5 โมง 5:30 ถึง 6:30 นะคะก็จะมาที่นี่ มานี่มากินลมชมวิวอากาศมันดีเธอดูสิรอบ นี่ขนาดมันมีเหล็กมีอะไรกั้นนะ เนี่ย feel มันดีแล้วฝนตกไปปล่อยนั่งฟังเสียงฝนเนี่ยข้างหน้าก็มีแต่ต้นไม้หน่อยเห็นปะ เนี่ยข้างหน้าก็มีแต่ต้นไม้ เห็นปะ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอานั่งร้านออกแล้ว แต่จะต้องเตรียมจ่ายตังค์อีกแล้วเนี่ยหาตังค์ไว้ก็ได้จ่ายหมด ใช่กว้างใหญ่เนี่ย แล้วมัน ทุกคนบอกอะไรเลยนะอะไรก็ไม่สบายใจเท่ากับการที่เราแบบ ไม่มีสิ่งรบกวนน่ะ ไม่มีมลพิษทางเสียงอ่ะคุณเข้าใจไหมบางทีฟีลลิ่งคนน่ะนะ มันเครียดจาก งานมันเครียดจากงานมันเครียดจากภาระหน้าที่เครียดจากอะไรที่เราต้องรับผิดชอบบางทีคนเรามันไม่มีเวลาพักสมองเลยมนุษย์มันไม่ใช่เครื่องจักรนะคะบางทีเรา เครียด เข้าใจเปล่า เราเครียดจากงานเครียดจากอะไรการที่เราได้อยู่แบบสถานที่แบบเนี้ยมันก็จะทำให้เราแบบผ่อนคลาย มันก็จะทำให้เราผ่อนคลาย มันทำให้ดีสุขภาพจิตเรานะจริงๆ เวลาที่เราเครียดจากงานเครียดจากคนอะไรเงี้ยแล้วเราได้อยู่ที่เงียบๆเงี้ยฟังเสียงนกเสียงฝนเสียงอะไรไม่มีแบบมลพิษทางเสียงหรือว่าอะไรใดๆอ่ะ มันทำให้เราแบบได้ฮิวตัวเองนะ มันจะลดระดับความเครียดของเราลง คนเราบางทีมันสมองตื้อๆนะเครียดงานเครียดคนอะไรเงี้ย มันไม่ได้พักมันก็ไม่ได้คนเรา อะไรปะ
จ่ายค่าประกันอีก120,000
เออใช่ใช่เออมาโอนเลยปะเดี๋ยวโอนให้เลย โอนแล้วส่งอันนี้ให้ พี่อ้อมหน่อยเขาส่งอันนี้มาแล้วสแกนเลยอาจารย์ว่าจะเอาเครื่องนู้นสแกนลืมไป
สแกน เอาส่งใจมาจะเอาให้พี่อ้อม
เอออ่ะ126,000มีสตางค์ด้วยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้ก็ อะไรนะ เดี๋ยวอันนี้ก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วยังไม่20
19หรือเปล่า
เดี๋ยวรอบของ Facebook วันเดือนนี้มันก็จะ ได้มา ต่างพอจ่ายแบบว่า <laughs> ไม่ใช่กดยอดเงินของท่านไม่เพียงพออย่างเงี้ย ขอโทษค่ะเงินในบัญชีของท่านไม่เพียงพอ เดี๋ยวดูก่อน หมดละ น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวดูก่อน หาเงินเก่งมาก ทุกคนต้องหาได้ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ค่ะมันรายจ่ายมันเยอะเราก็ต้องขยันหน่อย
ตุ้ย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 
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโอ้โหเหลือ10,000 เดียว <laughs> เอาไม่เป็นไรจ่ายไปก่อนบัญชีนี้ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวส่งสลิปให้พี่อ้อมหน่อยสิ12,000อ่ะ ส่งให้เขาเลย ประกันรถค่ะครบรอบปีหนึ่งแล้ว ของปอร์เช่คันนี้ประกันตั้ง100,000 กว่าบาท เดี๋ยวอัดคลิปเขาแล้วเดี๋ยวส่งให้ค่ะ
ไปหายังไงเนี่ย
ไม่มีอะไรสุขใจเท่ากับบ้านเราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาจริงค่ะดิฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันก็ไม่มีอะไรสุขใจเท่ากับ การอยู่บ้าน บางทีนั่งฟังเสียงฝนลมเย็นๆแค่นี้ก็พอแล้วนะคะทุกคนเนี่ยฟังเสียงฝนตกยิ่งหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่บ้านฟังเสียงกบเสียงเขียดสบายใจอ่ะ ไม่มีมลพิษทางเสียง ไม่มีมลพิษทางเสียงไม่มีมลพิษทางอากาศ ดีกว่าฟังเสียงคนด่ากันอะไรกันนะ ฟังเสียงคนด่ากันฟังเสียงคน นินทากันไม่เอาฟังเสียงธรรมชาติดีกว่านกมันอาจจะนินทากันนะแต่เราฟังภาษามันไม่รู้เรื่องไงเราก็รู้สึกว่ามันสบายหู <laughs> ดีกว่าฟังเสียงคนนั้นด่าคนนี้คนนี้ด่าคนนั้นโอ้ยไม่เอานะ ขอฟังเสียงนกดีกว่ามันนกมันอาจจะนินทากันก็ได้แต่เราฟังไม่รู้เรื่องกบมันอาจจะนินทากันก็ได้นะกบกับอึ่งอะหน้าฝนแต่เราฟังไม่รู้เรื่องไง ทุเรียนขายถึง สิ้นเดือนนี้ค่ะ แต่ว่าอย่างเงี้ยโอเคนะไม่มีฟ้าไม่มีอะไรดิฉันนั่งได้นะแต่ถ้ามีฟงมีฟ้าดิฉันก็ต้องเปิดแนบนะ ดิฉันจะเปิดแนบแล้วเหมือนกันนะดิฉันจะไม่อยู่ดิฉันเป็นคนกลัวเสียงฟ้ากลัวเสียงฟ้าเรา <laughs> แต่ถ้าโอเคตกเฉยๆอย่างเงี้ยตกปล่อยๆกระปิดกระปอยอย่างเงี้ยไม่มีฟ้าไม่มีลมโอเคอยู่ได้แต่ถ้ามีฟ้ามีลมก็อยู่ไม่ได้อันนี้มันไม่มีฟ้ามีลมมันตกก็จริง จะไม่มีฟ้าไม่มีลมก็โอเคอยู่ได้ คุณแพรรี่สนใจซื้อที่ไหมไม่สนใจเลยค่ะแต่ถ้าอยู่ไกลๆอ่ะไม่สนใจ ถ้าอยู่ไกลๆไม่สนใจค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแถวแถวบ้านน่ะอยากได้อยู่ถ้าเป็นติดที่ติดบ้านอย่างเงี้ย <laughs> อยากได้ที่แปลงเดียวผืนเดียวที่มันอยู่แบบใกล้แล้วเราแบบ ดูแลได้อ่ะ อยากให้พูดถึงนายกอีกอยากฟังเดี๋ยวรอมีประเด็นก็แล้วกันถ้ามันไม่มีประเด็นแล้วเราพูดไปเรื่อยเดี๋ยวคนจะหาว่าเราอคติไปเกลียดชังเพราะว่าคนรักนายกก็มีขอให้มันมีประเด็นที่เรารู้สึกว่าประเด็นเนี้ยอยากพูดนะขอพูดหน่อยจะพูดแต่ถ้ามันนั่งให้นั่งไล่นั่งด่าเขาทุกวันไม่ได้ค่ะไม่งั้นก็กลายเป็นว่าเราไปอคติกับนายกอีกใช่ปะล่ะ ก็กลายเป็นว่าเราเกลียดเขาส่วนตัวเดี๋ยวมึงก็หาเรื่องแซะเขาด่าเขาทุกวันไม่ใช่ขอแค่เรื่องใหญ่ๆพอ เอาแค่มันมีประเด็นเรื่องใหญ่ๆค่อยๆคุยกันวิพากษ์วิจารณ์ตามเนื้อผ้าได้อยู่แต่ถ้ามันไม่มีอะไรอย่า ไปนั่งด่าเขาทำไมอันนั้นก็ทำได้ในฐานะที่คนเป็นคอการเมืองซึ่งดิฉันไม่ได้อยู่ในจุดนั้นแล้วตอนนี้ ดิฉันไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นคอการเมืองแล้ว แล้วมานั่งด่านายกทุกวันก็ต้องไปช่องอื่นค่ะ <laughs> ก็ต้องไปช่องอื่นค่ะเพราะเราไม่ใช่แบบนั้นเราพูดเฉพาะเวลามีประเด็นที่มันควรจะคอเอาควรจะพูด สนามบินสุวรรณภูมิ ฝนกำลังตกที่นี่ตกค่ะที่นี่ก็ตก ที่นี่ก็ตก นั่งคุยไปเรื่อยๆอย่างนี้เพลินดี ใช่ หลานรักมาก เลิศ แบบบ้านพี่อ๋อไอ้ตรงนี้เหรอมันไม่ใช่สระค่ะที่จริงเขาทำเป็นที่เลี้ยงปลาแหละแต่ว่าดิฉันอาจจะไม่เอาค่ะทุกคนเนี่ยตรงนี้ตรงล็อกนี้แต่เดี๋ยวดูว่าจะทำเป็นอะไรดีเพราะว่าถ้าเป็นบ่อแต่ถ้าเป็นบ่อเลี้ยงปลาก็สวยมีน้ำพุ <coughs> มีน้ำพุเวลาแขกมาเราเปิดได้ ตรงนี้มันจะมีมุมตรงนี้ เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้ค่ะในแปลนน่ะเขาทำเผื่อไว้เฉยๆวันนั้นถามวิศวะแล้วเอ้ยถามสถาปนิกแล้วว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าทำไว้เฉยๆเป็นอันนี้ค่ะเขาทำไว้เฉยๆตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยมุมเนี้ย เนี่ยมุมเนี้ย เนี่ยไปตรงเนี้ย ตรงนี้แต่เราก็จะเสียพื้นที่ไปดิฉันว่าอาจจะทำเป็นดิฉันอาจจะปลูกต้นไม้ดีกว่าเพราะว่าถ้าทำเป็นสระหรืออะไรเราต้องดูแล มันต้องดูแลเปลี่ยนน้ำถ้าเลี้ยงปลาคาร์ฟอย่างเงี้ยไม่เหมาะเลยเพราะว่าถ้าเดี๋ยวแบบไฟมันดับอะปลาตายหมด แล้วตรงนี้แดดมันส่องมันอาจจะร้อน ดิฉันอาจจะปลูกต้นไม้ค่ะปลูกต้นไม้ที่มันทนทนหน่อยปลูกไม้โชว์ใบที่เป็นพวกมอนสเตอร่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาลงดินเลยเดี๋ยวทำเป็นที่ปลูกต้นไม้เป็นมอนสเตอร่าเป็นอะไรถ้าก็ให้ต้นไม้อะมันช่วย บังแดดที่มันจะเข้ามาทางหน้าต่างฝั่งนี้ด้วย เนี่ยตรงนี้ เพราะตรงนี้เป็นห้องรับแขกค่ะเนี่ยที่ดิฉันอยู่ตรงนี้เป็นห้องรับแขก ที่ดิฉันนั่งอยู่ตรงเปนะคะตรงนี้ห้องรับแขกหมดเลย แต่ตรงนี้ปลูกต้นไม้ดีกว่าเดี๋ยวทำสวนเดี๋ยวบอกเขาว่าปลูกต้นไม้ เดี๋ยวเอาพวกมอนสเตอร่าใบสวยๆต้นไม้โชว์ใบมาลงต้นไม้ฟอกอากาศ ปลูกตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้ กุหลาบต้องดูแลเป็นนะเพราะว่าไม่งั้นหนอนกินหมด หนอนกินใบกินดอกกุหลาบเลี้ยงยากมากกุหลาบต้องคนที่แบบใส่ใจกุหลาบไม่ใช่เป็นไม้เลี้ยงง่ายนะคะดิฉันบอกเลยไอ้ที่เลี้ยงง่ายก็คือเป็นกุหลาบที่หล่อนนะไปซื้อมาจากร้านที่มันมีดอกแล้วพอดอกมันร่วงจากร้านนะยากและมึงต่อไปอะ มึงไม่ทันได้เห็นดอกใหม่มันแน่ ตอนอยู่ร้านนะสวยมากกูบอกเลยนี่ประสบการณ์จริงจากกูเคยเลี้ยงกุหลาบมาแล้ว ประสบการณ์จริงซื้อมาจากร้านดอกสวยมากเต็มกระถางเลยคุณขาดอกสวยมากพอแบบมาเลี้ยงพอบอกมาเลี้ยงเองตั้งแต่อีดอกที่มาจากร้านหลุดร่วงไปนะไม่เคยเห็นดอกกุหลาบที่ตัวเองปลูกใหม่สวยเลยบางทีก็ขึ้นมาดอกเดียวบ้างดอกเดียวแบบแกนแกนน่ะดอกเดียวแบบดอกแกนแกนก้านแกนแกน <laughs> ตั้งแต่นั้นเลยไม่ซื้อมาอีกเลยเคยซื้อแล้วค่ะเคยเลี้ยงแล้วใช่เหลือแต่ก้านใบก็ติดโรคอีกใบติดโรคช้ำ น้ำเยอะก็ไม่ได้เน่ารากเน่า ไม่มีน้ำก็ไม่ได้โอ๊ย พอพัก ต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายก็คือต้องเป็นต้นไม้ที่พวกแบบต้นไม้ที่เป็นใบพวกมอนสเตอร่าพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกลิ้นมังกรที่พวกไม่พวกที่เราไม่ดูแลมันก็ไม่ตายหา ลิ้นมังกรเนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะเอาลงไอ้ไทรใบสักไอ้พวกนี้ชอบแดดฉ่ำได้เลยปลูกไปเลยไม่ต้องดูแลมากไอ้ไทรใบสักยางอินเดียนี่เอาลงเลยจ้าเอาไปลงเลยใบเอาต้นไม้โชว์ใบสวยๆฉ่ำๆนะขวักมรกต ขวักมรกตปลูกไปเลยค่ะ โชว์ใบฉ่ำๆไม่ตายค่ะ ทน ต้องเอาต้นไม้ที่แดดอันเนี้ยมาลงต้นไม้ที่มันชอบแดดอะค่ะ ต้องเอาต้นไม้ชอบแดดมาลง เฮ้ยบ้านเรามีกบด้วยเหรอ เฮ้ยหาม
มาตามฝน
กว้างเนี่ยต่อไปก็อยู่กันคนละมุม เนี่ยมันอยู่บนเฮ้ย
เนี่ยอยู่ตรงข้างหน้า
มันเหมือนดังมาจากแถวนี้เอง
อยู่ตรงข้างหน้าเนี่ย
ไม่ใช่อยู่ในน้ำนี่เหรอ
ใช่นะข้างหน้านี่
กูว่าอยู่ในแผ่นไม้ที่บังเลยแน่ๆเลย มึงลองไปเปิด
ว่าอยู่นี่แหละ
ดูดิ อยู่ในแผ่นไม้กูว่า อ๊อบโอ้ระวัง ระวังนะมีตัวอะไรซ่อนอยู่ป่ะ
นี่ไง
น่าเห็นปะล่ะ เห็นปะล่ะเดาถูกปะล่ะ
ไปแล้ว
เออ นี่ทุกคนนี่ <laughs> เดาถูกด้วยว่าต้องมีกบ ซื้อหวยทำไมไม่ถูกก็มันร้องอบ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  ไปอยู่ในบ่อไหมอุ้ยตัวใหญ่อะ เฮ้ยเอามันไปลงบ่อไป
บ้ามันไม่อยู่หรอ
อยู่
อะไร เอออะไรตุ๋ย
ไปอยู่ในบ่อไป เดี๋ยวหมากัดนะมึงอย่าไปกัดเขานะ อย่าไปกัดเขานะเอามันไปลงบ่อไหม น่ากลัวอะไรน่ารักปลาชื่นมันตัวเล็ก เนี่ยดิฉันได้ยินเสียงมันร้องดิฉันว่าอะไรมันต้องมีกบ มันดีแต่เสียงมันไงมันซ่อนอยู่ที่กระดานไม้ ไป แต่อย่าไปอยู่เลยเดี๋ยวโดนปลาช่อนกิน เดี๋ยวมันโดนปลาช่อนกินค่ะมันมีปลาช่อนตัวใหญ่อยู่ในสระเดี๋ยวปลาช่อนตอดมันปลาช่อนกับกบมันกินกบนะก็กบตัวเล็กๆเนี่ยปลาช่อนบอกชอบมาก ปลาช่อนจะชอบมากค่ะ แต่ปลาช่อนจะกินมันหรือเปล่าอ่ะกลัวปลาช่อนกินมันอะ ปลาช่อนอเมซอน ไม่ใช่ค่ะปลาช่อนนานี่แหละลูกมันเต็มเลยตอนนี้แต่ตัวแม่มันไม่เห็นแล้วนะตัวแม่มันน่าจะซ่อนอยู่ข้างในอ่ะ อีตัวแม่มันน่าจะซ่อนอยู่ข้างในอ่ะ ข้างใต้อ่ะไม่เคยเห็นตัวแม่มันขึ้นมาเลยนะแต่ลูกมันอ่ะขึ้นเห็นหลายตัวเลยวันนั้นอ่ะ อยู่เป็นฝูงเลยอ่ะ <coughs> สรุปเลี้ยงไปเลี้ยงมาปลาคาร์ฟไม่เหลือปลาคาร์ฟไม่เหลือเลยจ้าลูกปลาคาร์ฟไม่มีจ้าปลาช่อนกินหมด อยากกินปลาอินทรีแดดเดียว ถามเป็นความรู้หน่อยค่ะถ้ามีระเบียงสองชั้นของบ้านถ้าฝนตกมันต้องมีท่อไหมมันต้องมีนะคะ ดิฉันคิดว่ามันต้องมีนะ ถ้ามันเป็นส่วนที่ไม่ใช่ถ้ามันเป็นส่วนที่อยู่นอกชายคามันต้องมีแต่ถ้าอยู่ในชายคาอาจจะไม่ต้องมีนะคะ ถ้ามันอยู่ในชายคามันไม่มีค่ะไม่มีท่อ ยกเว้นว่าเป็นระเบียงที่ยื่นออกมานอกชายคาและฝนตกใส่ ก็ต้องมีท่อ แต่ถ้าอยู่ในชายคามันไม่ต้องมีท่อเพราะฝนมันไม่ตกฝนมันไม่ลด ไม่รู้นะคะไม่รู้นะ อันนี้พูดตามความเข้าใจไม่มั่นใจนะคะอาจจะมีก็ได้ไม่มั่นใจ ไม่รู้เหมือนกันอะ ของบ้านที่ฉันไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูตอนเสร็จนะคะ ต้องดูตอนเสร็จ อาจจะมีแต่อาจจะไม่มี ไม่มั่นใจเด้อจ้า วันนี้สวยนะคะพี่ป๊อกกี้สวัสดีค่ะเดี๋ยวสักพักกลับบ้านแล้วค่ะ ฝนตกเย็นมากเย็นมาก เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยลมแบบเข้าดีมากแล้วต้นไม้ก็ไม่ไหวไม่อะไรเลยนะ บรรยากาศแบบมาคุมากคืออึมครึม ฝนปล่อยๆเย็นๆต้นไม้แบบไม่ไหวเลย ใช่ใช่ต้องมีมันก็น้ำขังก็ มีผลต่อโครงสร้าง ได้ปะล่ะ เสียงสวยน่ารักขอบคุณค่ะ ร้อยเอ็ดฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วเหรอคะที่เนี่ยตะวันออกเนี่ยฝนฉ่ำ ฝนฉ่ำใช่เมื่อ2 วันก่อนแดดแรงมากเมื่อ2 วันก่อนแดดแรงมากอุตส่าห์ดีใจ